เหมือนเดิมพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปชลบุรีมีแต่เรื่องฮะรอบนี้ชลบุรีมีแต่เรื่องและหลอนฮะเมื่อวานนี้คือศุกร์ยี่สิบสองแต่สยองไม่แพ้ศุกร์สิบสามอยู่ดีๆเดินอยู่ริมชายหาดเจออะไรลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอืดมาแล้ว
ถ้าก็ชะเง้อมาดูฉันก็นึกว่าลูกมะพร้าวอ่ะนะ
อืม
แล้วยังว่าอย่างนี้เลยจริงก็ใช่ เขาบอก
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า สองจุดห้า ล้านบาท โหวตได้แล้ววันนี้ถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ สามสิบสี่ เอช ดี Application โหลดฟรีโหวตฟรีมีรางวัล
ถ้า Luxury เป็นมากกว่า Luxury คุณล่ะพร้อมหรือยัง
ถ้าอยากวางแผนลงทุนซื้อกองทุนอะไรดีอะ
ไทย อี เอส จี
แล้วมันดียังไงอะ
ลงทุนในบริษัทที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ถึง สามแสน บาทถือครองขั้นต่ำเพียงแค่ห้าปี
เริ่มเลย
ไทย อี เอส จี
ทำอะไรมาดูดีจังเลย
เพราะเจ๊ใช้ Dreamy Creamer Milky Cream มีส่วนผสมนมผงจากนิวซีแลนด์ อัปเกรดเมนูนมหลากหลายให้อร่อยดูดีเข้มข้นหอมนมชัด Dreamy Creamer Milky Cream
เจ้าดีมา ผมยา แค่รายได้เฉลี่ย สามร้อยสามสิบสี่ บาทต่อวันก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ที่ Go by กรุงศรีออโต้
ดูแลถึงที่ครับ
วงเงินเต็มร้อย
เดี๋ยวได้คุ้มค่าเทอมนะหนู
สองล้อก็ได้นะ
สิ่งที่แย่กว่าการเป็นสิวน่ะเหรอ ก็รอยดำที่สิวทิ้งไว้ไง
ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris ที่มีเมลาซิลเพื่อผลลัพธ์ผิวดูกระจ่างใส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่มองเห็นได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ ไฮ คิว ยู เอช ที ดี เอช เอ สูงขึ้น กอส แอล ซี โฟร์ สองเท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
อลังการงานแต่งจัดขึ้นเพื่อคู่รักคู่วิวารับโปรพิเศษหวานหวานแห่งปีไปดูกันคุ้มสุดคุ้มไม่มีคำว่าต้องจ่ายแพง สิบหกถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่ Impact
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
แม็กกี้หอมอร่อยไม่เหมือนใคร แม็กกี้ฝาเหลืองผัดอร่อยกลมกลม แม็กกี้ฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อ หอมอร่อยแบบแม็กกี้ใครจะอดใจไหวต้องลอง
นมแคลเซียมสูงต้องคาร์เนชั่น ยู เอช ที
คุ้มชัวร์
ลองเลย
บางจากไฮพรีเมียม พลังสะอาด แรง ปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในจังหวะเดียวกัน เฉพาะที่บางจาก
นุชทำอะไร
อย่าเพิ่งกวนตอนนี้สิ จะมาไม้ไหนก็เอาอยู่ด้วย
มีโอมีโอ คนสวยตาใส แข็งแรงต้องมี
มีแมวต้องมีโอ
ทุกเป้าหมายเริ่มได้ตั้งแต่เช้า กำสิบบาท แล้วมองหากระทิงแดง เป้าหมายจึงไว พลังใจไม่มีท้อ กระทิงแดงเอ็กซ์ตร้า แค่สิบบาท
จุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ว้าวกว่าเดิม พร้อมชนปัญหาผิว ฝ้าแดด ริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ boost ผิวดูฉ่ำ บล็อกแดดด้วยจุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ดีจนต้องบอกต่อ
นมแคลเซียมสูง ต้องคาร์เนชั่น ยู เอช ที
คุ้มชัวร์
ลองเลย
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
ไลน์แมนถูกสุดทุกวัน
ย้ำลดหลายต่อสูงสุด สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง โปรเดือดลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์
ต่อที่ สอง เก็บโค้ดลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งร้อย บาท
ต่อที่ สาม ส่งฟรี ศูนย์ บาท
ไลน์แมนถูกสุดทุกวันเพื่อทุกคน
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อยทั้ง
จริง อร่อย ทำ เนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยทำถึง
ยิ่งร้อน ยิ่งคัน คันตลอดเว รังแคตลอดวัน ต้อง Head and Shoulders Cool Menthol ช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูลมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกเย็นตลอดวัน Head and Shoulders
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ใหม่ Dumex Dupro สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
มาม่าโอเคสควิดอิง สักเกมไหม
หอม นุ่มของหนู
ของเขา
ก็เสื้อหอมขนาดเนี้ย
ใหม่ไฮยีน Love Touch อ่อนโยนจากสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติ ให้นุ่ม หอม ยาวนาน ทั้งบ้าน love เลย ใหม่ไฮยีน
สนับสนุนโดย ใหม่วิกซอออกซี่กลิ่น Spring Fresh ทุกเป้าหมายเริ่มได้แต่เช้า กระทิงแดงเอ็กซ์ตร้าแค่ สิบ บาท ที่ อี วี Station Plus เรา plus ความสุขเพื่อคุณ สะดวกชาร์จง่าย พร้อมชาร์จทั่วไทย มั่นใจชาร์จ อี วี Station Plus Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
แปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้พาไปดูเหตุการณ์ที่ทำเอานักท่องเที่ยวพากันหวาดผวาเลยที่จังหวัดชลบุรีเมื่อวานนี้บริเวณริมชายหาดใกล้ๆกับตัวเมืองพัทยาครับเห็นลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่กลางทะเลตอนแรกไม่แน่ใจแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆนั่นศพคนฮะ